ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรเจริญพรศรัทธาญาติโยม
ครับผม
ก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมวันนี้ที่ ได้ดูได้มีมาแล้วบางหลายๆคนถาม ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมผู้ที่โอนปัจจัยมาโอนปัจจัยมาร่วม ทำบุญนะหลายๆคนเล่นเลขวิ่งศูนย์เนาะ
ครับผม
ก็ เข้าศูนย์แต่ว่าลูกศิษย์คนนั้น คนที่ถูกลอตเตอรี่น้อยนี้ก็ถูกน้อย20ใบเอง
อืม
20 ใบ
<laughs> ขนาดถูกน้อยใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ถูกน้อย 20ใบเอง
โอ้
ก็ถือว่าบาดเจ็บอยู่เพราะว่าเราให้ไป05ออก
ครับ
0ออก06 ก็
อืม
สำหรับศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ ดู
ครับ
ก่อนอื่นก็ขอบอกบุญก่อน
ครับผม
ได้เลิกได้ยามแล้วจะมีการ ยกเสาศาลาแปดเหลี่ยม
ศาลาแปดเหลี่ยม
คือศาลาแปดเหลี่ยมที่เราจะสร้างไว้พระพิฆเนศจักรพรรดิเงินล้าน
โอ้ครับผมครับ
ก็เลยบอกข่าวไปถึงผู้ที่มี จิตใจที่จะเอื้อเฟื้อในการสร้างศาลาแปดเหลี่ยมร่วมเป็นเจ้าภาพ ต้นเสา
ครับผม
ต้นเสา ละ 2,000 บาท
เสาละ2,000 บาทนะครับ
ทั้งหมด8ต้นแต่ตอนนี้มีเจ้าภาพจองแล้ว3ต้น
ครับผม
ยังเหลือ5
ก็คือว่าจะไว้พระพิฆเนศใช่ไหมครับ
พระพิฆเนศจักรพรรดิเงินล้าน
นั่น โอ
ก็เลยจะยกเสา
้ ยกเสา
เดี๋ยวนี้ยังหาเจ้าภาพต้นละ 2,000 บาท
เหลือห้าต้นใช่ไหมครับพระอาจารย์
เหลือ 5ต้นเท่านั้น
ครับผม
เหลือ5ต้น เหลือ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญก็สามารถร่วมได้หรือถ้าท่านไหนปัจจัยไม่พออยากจะทำบุญตามกำลังศรัทธา
ครับ ครับ
ก็ทางวัดก็เปิด รับอยู่
ครับ
ติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรง
ครับผม
อันนี้ก่อนอื่นคือขอบอกบุญก่อนสำหรับผู้มีจิตศรัทธานะ
ครับ
เอาละแล้วก็งวดนี้ก็ งวดนี้เราได้มาเจอกัน
ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีโชคเหมือนเดิม
อืม
ในงวดนี้เอาเลขนิมิตก่อนเนาะ
ครับผม
เลขนิมิตเนี่ย งวดนี้ท่านให้มา ตัวเดียวก่อน
ครับ
เหมือนเดิม
เมื่อแม่นนะครับเออ
เหมือนเดิมท่านบอกว่า งวดนี้ท่านบอกว่า ท่านให้ปลา มาก่อน
ปลา
ให้ปลา
ครับ
ทีนี้ อาจารย์นี่ก็เลยไม่ทราบว่าเอ๊ะปลานี่มันให้ปลาตะเพียนมาก่อน
ครับ
ปลาตะเพียนทองมาก็เลยว่าเอาให้ลูก ก็เลยบอกเอาให้มาตัวเดียวเองเหรอเอาไปตัวเดียวก่อน
ครับ
ทีนี้ก็บอกว่าไม่เข้าใจนี่ก็บอกเอาก็เอาเลข8ไป
อืม
ให้8มาตัวเดียว
ให้มาแปดมาตัวเดียว
8มาตัวเดียว
ครับ
อาจจะให้ปลาตะเพียนคือ8มาตัวเดียวก่อน
ครับ
อันนั้นก็ แต่ผู้ใดสิไปวิ่ง จะไปวิ่งไปแลนนะก็
อืม แต่ว่าเข้าบ่อยนะครับเข้าตัวเดียวเนี่ย
เข้ามา 3งวด
สามงวดแล้ว
งวดที่แล้วก็ให้0 0กับ 5แต่ว่าไม่มาด้วยกัน
ใช่ครับ ครับ
อันนี้งวดนี้เพิ่งการให้8
แปด มันตรงกับขันน้ำมนต์ไหมครับอาจารย์ครับ
ขันน้ำมนต์ก็มี
เอาละทีเนี้ย
ขันน้ำมนต์ก็มีแต่ไม่
<laughs> ครับ
ตอนนั้นแล้วก็ ให้พิจารณาเอามักตัวใด
ครับ
แต่ว่าลูกศิษย์คนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่น่ะวิ่งไปแล้ว8นี้ประมาณสัก200ใบแล้ว
อืม ครับ โอ้
หลัก8นะ
ที่เขาถูก20ใบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
20ใบเมื่อกี้
ที่เป็นเจ้าภาพใช่ไหมที่เป็น
ที่เป็นเจ้าภาพ
โอ
จะเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาแปดเหลี่ยมนี่แหละ
้ ครับ
ร่วมกันเพราะนั้นแล้วก็ เขาก็ไม่อยากเป็นผู้ที่มั่งมีคนเดียวเขาก็เลยอยากจะให้
อื ม
ญาติโยมเราเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับ
นะต่อไปวันนี้ดูเลขธูปโอ้ยเลข
ขันน้ำมนต์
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 ขันน้ำมนต์เด้อ
ครับ นี่จะเป็นขันน้ำมนต์เนาะ
เราไปดูขันน้ำมนต์
นี่นะครับพระอาจารย์
นี่
เขาจะวิ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ809หรือ806ครับนี่
809 806ก็ได้
อืม แปดมันเหมือน806 809เนาะ
แล้วแต่ใครมอง
ครับ
ถ้ามองทางนี้จะเป็น8908 809
ครับ อืม นี่นะครับผม เป็นขันน้ำมนต์นะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ FC เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังพระอาจารย์กันต่อนะครับ ก็คือว่า ยังขาดปัจจัยอยู่ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ยัง ก็ยังขาดปัจจัยอยู่
ครับ
ก็จะทำศาลาแปดเหลี่ยม
ทำศาลาแปดเหลี่ยม
ทำศาลาแปดเหลี่ยมเท่านั้นใครอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็สามารถร่วมได้สังกะสีคนละแผ่นก็ได้
ครับตามกำลังศรัทธาเนาะพระอาจารย์เนาะ
ตามกำลังศรัทธาก็ได้แต่ว่าต้นเสาเนี่ยเราขอ ต้นละ 2,000
ต้นละ2,000หรือว่าครอบครัวเป็นทำเป็นครอบครัวรวบรวมกันมาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ทำเป็นครอบครัวรวมกันมาก็ได้ ได้เหมือนกันอันนั้นก็ของงวดนี้ก็ขอให้โดน3ตัวนะ
อืม สามตัวนี่เข้าบ่อยไหมฮะ
3ตัวเข้าบ่อยนะ2งวด2 งวดมา
อืม ส่วนเข้าเรียงเรียงกันเลยใช่ไหมครับ
เข้าเรียง2งวด
อืมแต่งวดเมื่อกี้ถือว่าเข้าแต่วิ่งเนาะพระอาจารย์เนาะ
เข้าแต่วิ่ง
ครับ ก็มีหลุดบ้างนะครับ
ก็ มีหลุดบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างแต่ว่าก็สมควรหลุดแล้ว5-6
อืม
งวดแล้ว
<laughs> โอ้ อืม
6 งวดต่อกัน
อืม
6 งวดต่อกันก็ไม่เป็นไรก็ยังไม่ทำลายสถิติ
ครับ สถิติเก่านี่เท่าไหร่ครับพระอาจารย์ครับ
8 งวด
อ่ะ สถิติเก่านะฮะ
8 งวด
8งวดเลยเหรอครับ โอ้ตอนนี้กี่งวดแล้วครับพระอาจารย์ครับ
ตอนนี้เมื่อกี้นี่5 งวด
5งวด
มาหลุดงวดที่6 เพราะว่าเราให้ไป
มาหลุดงวดที่ 6
05มาออก 06
ครับ ทีนี้มาเริ่มสถิติใหม่
มาเริ่มสถิติใหม่
สถิติเก่าคือ8งวด
8 งวด
8งวดนี่3ตัวหรือ2ตัวครับ
ทั้ง3 ตัวทั้ง2 ตัว
จะแม่นช่วงเข้าพรรษาหรือว่าช่วงออกครับผมส่วนมาก
ก็ช่วงเข้าพรรษาก็โอเคก็จะเข้าอยู่เดี๋ยวต้องรอดู ช่วงนี้ออกพรรษาตอนนี้เรามา5 งวดต่อ
ครับ5งวด5งวดเนาะหลุดงวดหนึ่งนะครับเนาะ
หลุดงวดหนึ่ง
ครับถือว่าแม่นอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
ก็ถือว่าแม่นอยู่
ถือว่าเดินดีอยู่นะครับ
เดินดี อันนั้นก็ฝากไว้นะใครอยากจะร่วมทำบุญถ้าใครเป็นเจ้าภาพเสาเนี่ยอานิสงส์ก็คือคุณมีหลักกิน
ครับ
คุณจับหลักมีหลักมี
ครับ
เขาเรียกว่ามีหลักมีฐาน
มีหลักมีฐาน
ทำต้นเสาศาลาเสาวิหารหรือว่าทำฐานพระเนี่ยเขาจะมีหลักมีฐานกิน
ครับ ครับผม
เพราะนั้นใครอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้
ครับ
ติดต่อพระอาจารย์ได้
ติดต่อพระอาจารย์ได้นะครับผม
ตามเบอร์โทร
นี่นะครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 085
ครับผม
008 8650
ครับ ขออีกรอบนะครับ
085 008 8650
ครับ ครับผมแล้วจุดเทียน ไม่ได้จุดแล้วเหรอครับอาจารย์ครับผม
เทียนนี่จะจุดวันที่28
28
อีกเมื่อลืนเมื่อพรุ่งนี้
โอ้ก็มีคนมาจองไว้เยอะหรือยังครับผม
ก็มีตอนนี้มีประมาณ30ท่าน
30ท่าน
สำหรับคนที่เมื่อกี้นี่โดนหวยวิ่งไป
โอ
ก็เลย
้
มาจุดเทียนเสริมดวงอีก
เขาดีขึ้นไหมครับอาจารย์ครับ
หลายๆคนดีขึ้น
อันนี้เป็นความเชื่อเนาะพระอาจารย์เนาะ
อันนี้เป็นความเชื่อหลายๆคนดีขึ้นหลายๆคนก็กำลังจะดี
ครับ กำลังจะดี
หลายๆคนก็กำลังจะดี
ดีด้านหน้าที่การงานหรือว่าโชคลาภครับผมส่วนมากนะฮะ
ปะปนกันไป
ปะปนกันไป
ดีทั้งหน้าที่การงานด้วยดีทั้งการเงินก็เริ่มดีขึ้น
อืม
คนที่ไม่เคย มีโชคถูกหวยก็ถูก
ครับ โอ้โห
คนที่งานที่ไม่มืดมนก็มีเริ่มมีแสงสว่างมีคนยื่นมือมาช่วย
ครับ อันนี้ก็เป็นขวัญและกำลังใจเนาะ
เป็นขวัญแม่กำลังใจ
อาจารย์เนาะ คือว่า ก็อยู่ที่ความเชื่อแหละครับเนาะ
อยู่ที่ความเชื่อ
ถ้าเกิดคนเขาดีขึ้นเขาก็มาเสริมมาอะไรเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ตอนนี้มียอดจองประมาณ30เล่ม
30เล่ม เล่มเท่าไหร่ครับพระอาจารย์ครับ
เล่มหนึ่งอ่ะมี ชุดหนึ่งอ่ะมี3เล่มก็คือ 1โชคลาภ
ครับ โชคลาภ
1 1 1นี่คือเล่มเสริมต่อชะตา
ครับ
สองเล่มที่สองคือเล่มลดเคราะห์
ครับ
เล่มที่สามคือเล่มรับโชค
รับโชค
ในชุดหนึ่งน่ะมาราคาก็บูชาชุดละ199 บาท
199 บาท ก็คือว่าได้ทั้งครอบครัวเลยเนาะ
ได้ทั้งครอบครัว
ให้เขียนชื่อมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
แล้วก็จะจุดให้
จะจุดให้
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีแขกมาอยู่ 2-3 เจ้า
ครับ
เข้ามาร่วมพิธี
มาร่วมพิธีใช่ไหมครับอาจารย์ เอา FC ท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถจองได้วันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ไม่เกิน9 โมง
พรุ่งนี้ไม่เกิน9 โมงยังทันอยู่พรุ่งนี้
ยังทันอยู่
เอาสำหรับ FC ที่อยากจะจุดเทียนนะครับเนาะเอาเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับอันนี้เป็นตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับที่ผมขยายให้นะ FC นะ คือขยายจาก90851ครับขยายทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะพลาดเนาะ ขยายไปก่อนนะครับ นี่นะครับผมเผื่อชอบนะครับผมถ้าเกิดชอบกับของพระอาจารย์ก็908กับ815นะครับผมของพระอาจารย์เนาะ ฝนตกแรงนะครับพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่
ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ